สนามหนึ่งก็ยังเสมอกันอยู่2-2มาดูมาที่หน้าประตูพีอาพีมงสกัดมาเดชนินมาใหม่อาพีจะผ่านไหมอาพีจะผ่านไหมยังผ่านไม่ได้ครับผู้เล่น16ลูกนี้เอาได้แล้วกรรมการเป่าเรียบร้อยครับโอ้ ดู16ด้วย วิทยาตักมาไม่ผ่านชยพล ไต่เวลาครับนี่ขึ้นนำเป็น2-1ครับสำหรับซอยจุ มาแล้ว เป็นเกมของอาพีครับ ไม่ผ่านสิทธิรักษ์มาที่วรวิทย์ไม่ถึงเดชนินขึ้นมาวรวิทย์กฤษดา ยังเอาบอลลงได้อยู่ซอยจุมาที่วชิรวิทย์ตัวจี๊ดว่าไงจังหวะนี้ไหลมาด้านข้างไม่ผ่าน วิทยาว่ะ โอ้ยกฤษดาครับ <laughs> ตัดสินใจลูกนี้ เสียดายครับกฤษดาคาโส สิทธิรักษ์อีกครั้งหนึ่ง ตักมาที่เดชหนึ่งนบอลลงได้จังหวะนี้ โอ้ยเจอกับผู้เล่น16ครับอภิรักษ์เบียดบังไม่ได้ว่าไงไปที่วชิรวิทย์ลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับโอ้ดูที่ต้นแขนนะครับไหล ได้ครับได้โอเคครับได้ครับ นี่ณัฐวัฒน์แสงบุญครับนี่ ผู้ทำประตูที่หนึ่งให้กับซอยจุกฤษดา เอา โอ้ไม่เข้าใจครับเอาใหม่ครับเริ่มต้นใหม่ครับสำหรับซอยจุ เคาะมาใหม่ครับอาพีสิทธิรักษ์ไหลออกด้านข้างให้กับวรวิทย์ ลูกนี้เป็นลูกทุ่มมาที่หน้าประตูจะให้เดนินไม่ผ่านกฤษดานันทกิจลูกนี้ออกไปครับ นันทวัฒน์เห็นท่าไม่ดีสกัดออกไป ต่อไปจะเป็นลูกทุ่มของทางอาพีครับนี่ หลังจากครึ่งหลังพักช็อตไปดื้อๆมีลูกดึงครับโอ้ลูกนี้ เดชนินเหลือถนอมบอกว่าไงครับไหลมาลูกนี้ กรรมการเป่า โอเคครับ กรรมการไม่ได้ยินครับครับโอเคครับนี่ เป็นจังหวะแรกครับกฤษดาไม่เถียงไม่อะไรครับ พงกหัวยอมรับว่างั้น มาดูลูกนี้ครับ ยัดเลยสิทธิรักษ์กฤษดากระเดชนินกฤษดากระเดชนินยังได้ยกลูกนี้กฤษดาคาโสว่าไงครับโนกฤษดา กรรมการวิ่งออกมาครับลูกนี้ ยอมรับสารภาพครับโอ้กฤษดาคาโสครับจอมทุ่มเทของซอยจุคนหนึ่งครับเนี่ย โอ้ ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับจึงต้องตัดเกมก่อนครับเนี่ย มาดูลูกนี้ครับวรวิทย์ดวงอิน ยืนคู่กับสิทธิรักษ์เจียนงามครับ กรรมการเช็คความเรียบร้อยให้สัญญาณไหลลูกนี้โอ้ข้ามคานครับ โอ้ เป็นลูกตั้งเตะออกจากหน้าประตูของซอยจุ ดันยกขึ้นมาชยพลเอาลูกลงสวยครับจะผ่านสิทธิรักษ์นะครับที่จะลงไปช่วยเพื่อนนะครับเอียง น้ำนะครับ อย่าดูบอลเพลินนะครับอย่าดูบอลเพลินดูเพื่อนด้วย ใส่เลยครับใส่ไปเลย เร็วครับเร็ว ณัฐวัฒน์แสงบุญครับผู้เล่นหมายเลข9ผู้ทำประตูแรกให้กับ ซอยจุนะครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับโดยผู้เล่นหมายเลข7ครับกัญญาอ่อนคำ กัญญามองดูเพื่อนที่หน้าประตูลูกนี้ ยัดลูกนี้ถึงหน้าประตูไหม กัญญาอ่อนคำยังได้อยู่กัญญาไหลมาที่12ยังไม่ผ่านซอยจุครับหมายเลข5ยังเบียดยังแย่งกันอยู่หมายเลข5ตรงนี้จะเอาขึ้นมาแล้ว3-1 3-1 3-1ว่าไงไหลมาจังหวะนี้เดชนินเดชนินเดชนินซ้าย โอ้เดชนินเหลือถนอมครับนี่ ทำไปแล้ว2ประตูสำหรับวันนี้ครับ โอ้เป็นบอลที่สนุกครับคู่นี้สำหรับสนามหนึ่ง เปลี่ยนตัวกลางสนามครับเอา ไหลเข้ามาใหม่ ชยพลคืนหลังมาเอา เกือบมีโอกาสครับของซอยจุครับโอ้เผลอไม่ได้ครับนี่ จากผู้เล่นหมายเลข7ครับ กรรมการบอกรอสักครู่ครับ เรียกมาก่อนเรียกมา เรียกมา บอกว่า เปลี่ยนตัวผิดจุดครับสำหรับ11นะครับลักตักมายังไม่ผ่านครับ วางออกมาให้กับ12 12ตะวันชัยลูกนี้โอ้ย ไม่มีครับนี่กรรมการเป่าเรียบร้อยครับนี่ หัวชัยหมายมั่นจากซอยจุครับ จะเป็นซอยจุเล่นโดย อภิรักษ์ชานเชี่ยวไม่เล่นครับขอเล่นกระเดชนินดีกว่าว่างั้น <laughs> คู่นี้สูสีครับเนี่ยอภิรักษ์กระเดชนินเล่นมาใกล้ๆของซอยจุมาที่วชิรพงศ์ วชิรวิทย์ไหลออกด้านข้างตรงนี้จังหวะ หมายเลข5ยกขึ้นไป จิยพลไม่ผ่านสิทธิรักษ์ สิทธิรักษ์มองลูกนี้ออกมา มาดูเกมใหม่ครับซอยจุ วชิระมงลูกนี้สิทธิรักษ์เห็นท่าไม่ดีครับมงลูกออกไป เกมสนุกทั้งสองสนามครับ
แต่กูบ่ชอบกินน้ำมัน
สนามสองก็สกอร์ยังไม่มี
กูโคตรเหม็นเลย
สนามหนึ่งก็ยังเสมอกันอยู่2-2มาดูมาที่หน้าประตูพีอาพีมงสกัดมาเดชนินเดชนินมาใหม่มาใหม่อาพีจะผ่านไหมอาพีจะผ่านไหมยังผ่านไม่ได้ครับผู้เล่นมา16ลูกนี้เอาได้แล้วกรรมการเป่าเรียบร้อยครับโอ้ ดู16ด้วยครับดูน้องด้วยครับดูน้องด้วยดูน้องด้วยนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเอี้ยมใส่นะครับ ดูผู้เล่นหมายเลข16ของ อาพีครับ ดูก่อนครับเตรียมให้พร้อมนะครับเตรียมให้พร้อมทั้งสองทีมนะครับ ดูอาการน้องก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับ จะเป็นลูกตั้งเตะของซอยจุ บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว ยกขึ้นมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านชัยพล ไหลมาลูกนี้ว่าไงยังเป็นลูกเนี่ย กรรมการบอกไม่ได้เปรียบครับลูกนี้ เป็นลูกฟาวครับโดยซอยจุครับ กัญญาอ่อนคำ กรรมการยกสัญญาณขึ้นมาครับนี่ เจอผู้เล่นอาพีตัดเกมก่อนครับ โอกาสก็มีเท่าๆกันครับสองทีมนี้ ที่จะทะลุไปชิงชนะเลิศนะครับ กรรมการให้สัญญาณครับ กัญญาอ่อนคำให้ลูกนี้จะให้กับ วชิรวิทย์ยานินมงลูกนี้หลุดออกไปครับ เป็นลูกทุ่มของทางซอยจุ ให้กับกัญญา ชิยพลก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข6ครับกิติศักดิ์มงลูกนี้ออกไป กัญญาอ่อนคำอีกครั้งหนึ่ง มาที่ผู้เล่นหมายเลข5มาดิวชิรพลโอ้ยจากบอลยาวไปนิดนึงครับนี่ โอ้ลูกนี้น่าเสียดายครับวชิรวิทย์ ไหลมาใกล้ๆสั้นๆครับ ออกไปใหม่ ว่าไงวรวิทย์ดวงอินล่าเข้าหาวรวิทย์ตามไปลูกนี้หน้าประตู ไม่มีใครโอ้ เดชนินเข้าไม่ถึงครับบอลครับ โดยผู้เล่นหมายเลข9ไกรสอนทรัพย์สามารถ ยกไปลูกนี้ให้เดชนินลูกนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นลูกทุ่มของทางซอยจุ กัญญาวชิรวิทย์ไหลมาที่14 14ออกมา12ครับธวัชชัยยังเบียดยังแย่งอยู่ธวัชชัยไม่ผ่านออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข9ครับไกรสอนกฤษดาไกรสอนกฤษดาโอ้ลูกนี้ครับ สกัดลูกออกไป กฤษดาคาโสครับนี่ผู้เล่นหมายเลข4จอมทุ่มเทของซอยจุครับ ทุ่มไปใหม่ลูกนี้ก็ ติดกัญญาออกไปครับเป็นลูกทุ่มของทางอาพี วรวิทย์มาที่เดชนินจังหวะนี้ เล่นเร็วของอาพียังเคาะมาเหมือนเดิม ไปที่ผู้เล่นหมายเลข16 15คืนหลังไปครับวิทยา มาวิทยาอีกครั้งหนึ่ง วิทยาลูกนี้โอ้ลูกบอลออกไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มของทางซอยจุ ณัฐวัฒน์แสงบุญ ณัฐวัฒน์ วรวิทย์ไหลวรวิทย์ไปไหน โอ้ วรวิทย์ดวงอินครับโอ้โอกาสอย่างนี้ครับ เล่นเร็วมาของอาพีวรวิทย์อีกครั้งหนึ่งก็เข้าด้านข้างครับ เป็นเกมที่สนุกครับคู่นี้ ถ้าเสมอกันแบบนี้เรามีจุดโทษนะครับกฤษดายกขึ้นมาลูกนี้ ยังผ่านไหม ยังไม่ผ่านซอยจุมงลูกนี้ไป ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข8ครับจิรวัฒน์บุญพายังเบียดยังบังอยู่ของซอยจุไหลออกมา
จริงแต่ถ้าตกรอบอ่ะแต่ถ้าตกได้ที่สี่อ่ะ
ไกรสอนทรัพย์สามารถ ล็อกไปใหม่ครับ
ปัง ปัง โอ้
เป็นลูกทุ่มของทางอา
แพ้เลย
มาดูสนามหนึ่ง และแล้วกรรมการก็เป่าหมดเวลาครับนักกีฬาทั้งหมดอยู่ในสนามเท่านั้นนะครับ
ว่างไปก่อนดิ
ไม่ต้องออกนะครับผู้จัดการทีมหนึ่งคนครับเอี้ยมแล้วก็กระติกน้ำเข้าไป กระติกน้ำเข้าไปครับเราใช้ตัวผู้เล่นชุดสุดท้ายนะครับที่อยู่ในสนาม นะครับ โอ้คู่นี้ครับเสมอกัน2-2
อย่างนั้นอย่างนั้น ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
คู่พิเศษคู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะลงต่อเลยนะครับ
แบงค์ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แล้ว